สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lose Ez นะครับผมและก็นะครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้ก็มาอยู่กันในเกม Free Fire เช่นเคยและก็นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 541 นะครับทุกคนและก็นะครับสำหรับใน EP นี้พี่ท็อปนะครับผมจะแต่งตัวไก่นะครับ
Nope.
ไปลงแรงค์นั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นแรงค์แดงนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นแรงค์ heroic 1ดาวนะครับก็แต้ม 1497 นะครับทุกคนก็แต้มตึงๆเลยนะครับผมบอกเลยแต่งตัวไก่ไปลงแรงค์บันเทิงแน่นอนนะครับแต่นะครับเนื่องด้วยพี่ท็อปเล่นในคอมนะครับมันก็จะไปเจอทั้งคนและก็บอทเนาะก็ไม่ต้องบ่นนะฮะว่าเล่นในคอมเจอแต่บอทนะครับทุกคน
Nope.
เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ามันเจอบอทแบบไหนและก็เจอคนยังไงนะครับทุกคนโอเคและก็นะครับสำหรับในคลิปนี้พี่ท็อปก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับผมเป็นหาวหยำนะฮะก็อย่าไปหาผวนกันนะครับทุกคนเป็นเด็กดีที่น่ารักของพี่ท็อปนะครับอย่าผวนชื่อนะฮะแล้วก็ตอนนี้ rank 44ก็โอ้โห20 ดาวแล้วนะครับเนี่ยผมก็โหดเหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคและก็นะครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้ท่าทางก็เอาไปตามนี้นะครับแต่ก็คงจะไม่ค่อยจะได้กดหรอกน่าจะเดินยิงนะครับทุกคนแล้วก็พูดกับน้องๆไปนั่นเองนะครับผมโอเคก็ถ้าพี่ท็อปลืมกดท่าทางอะไรอย่างนี้นะก็ไม่ต้องด่าพี่ท็อปก็ได้นะฮะเดี๋ยวจะพยายามกดให้นิดนึงละกันนะครับผมโอเคทุกคนและก็นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปตะลุยแรงกันเลยดีกว่านะครับผมและก็นะครับอย่าลืมที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเรานะครับไปตะลุยแรงแกนเฮ้ยไม่ใช่แรงแกนสิแรงแดงแต้มพันเอ้ยไม่ใช่พันดิโอ้โหพูดผิดเฉยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปตะลุยแรงแดงแต้ม 4,000 เอ้ยเนี่ยผมพูดผิดอีกแล้วเป็นไรอ่ะ พูดผิดบ่อยเกินโอ้โหเกินไปไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปตะลุยแรงแดงแต้ม 3,400 กันดีกว่านะครับผมแหมพูดถูกสักทีไปทุกคน let's go ครับผม ปิ้ว โอเคทุกคนตอนนี้พี่ท็อปก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับหาจุดโดดก่อนละกันนะครับทุกคนเป็นฟาร์มโทเปียดีกว่านะครับผมมา let's go ครับผมไอไก่ตัวนี้กำลังลงเหยียบพื้นนะฮะทุกคนล่อนลงไปเลยว่าแต่ไก่ที่ไหนมันมีหมัดไฟวะเนี่ยโอ้โหไม่ค่อยจะเนียนเท่าไหร่นะครับนี่แต่ไม่เป็นไรฮะเราก็ล่อนลงไปยิงชาวบ้านเขายับเหมือนเดิมฮะไม่มีวันได้แบบว่าเห็นตัวเราหรอกว่าเรานั้นมีหมัดไฟนะครับทุกคน ล่อนลงไปเลยรู้สึกว่าเมื่อกี้จะมีตัวมากับผมคนหนึ่งนะ นั่นไงในโดนมีจริงๆด้วยครับผม
Nope.
ไปหาปืนก่อนนะครับเอ้ย M8 นี่นะฮะ skin ปืนทุกอย่างนะครับผมก็เปลี่ยนมานะครับไม่ให้ดูออกว่าเป็นสายเติมนั่นเองนะครับทุกคน ส่วนใหญ่นะผมก็จะเปลี่ยนมาเป็น skin ที่มันสามารถแบบว่าหาได้ฟรีได้อ่ะ เฮ้ยบนฟ้าโอ้โห เยอะจัด บนฟ้าเยอะจัด โอ้โหไม่โดนหัวไปแล้ว3คิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หัวโยก ไปหวานครับน้อง เฮ้ยลงมาก็สอยยับเลยแฮะ ไปฟาร์มต่อครับทุกคน บนฟ้ามีอีกไหม มีอีกไหมบนฟ้านี่ อยากได้แบบว่าตัวฟรีๆบนฟ้าอีกนะครับนี่ มีอีกไหมอ่ะ พอจะมีตัวบนฟ้าให้ผมยิงอีกหรือเปล่าเฮ้ยเจอ ด้านหน้าครับผม ยังไงจ๊ะหวัดดีรูปหล่อ เฮ้ยมันยิงกันอยู่อ่ะนั่นไงตายแล้ว เรียบร้อยฮะ เหลือผมสินะ ผมกับมันแล้วคือมันอยู่ไหนก่อน ว่ายอก หนูฟาร์มไม่หนูแบบอะไรอ่ะผมพูดอะไรวะหลอนปากฮะคือหนูฟาร์มแล้วแบบหนูไม่ฟังเสียงตรีนน่ะหนูก็โดนตรีนทุยเดี๋ยวเจอตัวอีกแล้วเฮ้อ ผมไม่มีเอ้ย หัวยก โอ้โหแม่เมื่อกี้กำลังจะพูดแอคแบบว่าตัวเองเก่งอะไรงี้นะฮะแต่ดันเจอตัวซะก่อน ไม่ไหวเลยเฮ้ยอันนี้ MP40 โอ้โหแม่ง skin โคตรสายเติมเลยแต่ไม่เป็นไรฮะสายฟรีก็มีสักกระบอกหนึ่งมันจะเป็นไรไป ไปทุกคนไปกันต่อขอโดบเห็ดก่อนนะโดบเห็ด อาจารย์เอ๋ตัวเองหวัดดีจ้า มีใครอีกไหมแถวนี้อยากเจอคนตึงๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ไม่น่าจะมีนะดูทรงละ นี่เก็บปืนเก็บกระสุนก่อนละกันนะครับพอดีผมจนกระสุนมากนะครับตอนนี้ ไปทุกคน เราน่าจะต้องเข้าเมืองไปหานะ โอ้โหไม่มีกระสุนปืนแบบ ปืนหลักให้ผมเลยอ่ะมีแต่กระสุนปืนรอง ท้อใจนะฮะ ไปทุกคนวิ่งครับผมเมื่อกี้ด้านบนไอสนามมวยตรงนี้น่าจะมีนะ ไหนเช็ค airdrop ดิมีอะไรไหม airdrop เนี่ย airdrop มีอะไรหรือเปล่าครับถ้าผมยืน airdrop แบบเนี้ยเฮ้ยนั่นไงเห็นไหมมันจะมี bot วิ่งมาหาผมเว้ย ถ้าผมยืน airdrop อ่ะมันจะมี bot วิ่งมาหานะครับทุกคน แต่เราก็ต้องมองดีๆนะมันมาได้แบบว่าทุกทิศทุกทางเลยนะครับ bot เนี่ย ไหน bot จ้า bot อยู่ไหนเฮ้ยนี่ แล้วก็เห็นมีหลายๆคนนะบ่นว่าแบบเอ้ยเล่นในคอมเจอได้ bot มันไม่ได้ bot ล้วนนะผมจะบอกให้มันมีคนนะแต่แบบจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับทุกคนแบบจะเป็นผู้เล่นใหม่เลยนะครับ แบบว่าเพิ่งโหลดเกมมาเมื่อกี้แล้วก็มาเจอผมเลยอะไรอย่างงี้นะครับผมมันจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าผมนี่ได้ทดลองนะครับเอา ID ที่แบบว่าเพิ่งสมัครใหม่มาทดสอบแล้วนะครับมันจะไปเจอไอ้พวกแรงแกนแล้วก็ไอ้พวกเล่นในคอมนะมันจะเจอแบบนั้นจริงๆเว้ยทุกคนอันนี้แบบไม่ใช่ข้ออ้างนะมันเจออย่างนั้นจริงๆเว้ย มันจะเป็นแบบว่าผู้เล่นใหม่แบบใหม่จ๋าๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าคนไหนผู้เล่นใหม่นะครับทุกคน แล้วก็อันไหนบอทเดี๋ยวผมจะแยกให้นะไปเดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องไปหาคนยิงก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไม่มีคนเลยอ่ะตอนนี้เหลือ23คนแล้วนะครับผมเพิ่งได้8คิว สวัสดีแถวนี้มีคนไหมครับ รู้สึกว่าผมน่าจะโดนลาดไปเยอะอยู่นะเกมนี้ ตอนนี้เพิ่งจะได้8คิวเกมนี้จะถึง20คิวหรือไม่ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ท็อปด้วยกันละกันนะครับเราต้องตามล่า20คิวกันนะครับผม เฮ้ย ไม่มีคนจริงอ่ะ เอาดีเฮ้ยเอาดี ไปตอนนี้ผมก็ได้ปืนครบแล้ว ของครบครับของครบแต่ไม่เจอคนเลยครับ เฮ้ย23คนไปอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย เฮ้ยเอาดีเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อันนี้คนอันนี้คนอันนี้คนหัวโยกแฮะ อันนี้คนนะผมจะบอกให้ไอตัวเมื่อกี้คนนะจะบอกให้ยิงปุ๊บเปลี่ยนปืนเลย อันเนี้ยบอทอันนี้บอท เห็นไหมทุกคนอันนี้จะเป็นบอทเว้ย เห็นไหมลูดหัวไปมันก็ตายตัวเนี้ย ไอ้ด้านบนผมนี่ก็บอทนะ หัวโยกแฮะ เฮ้ย อันนี้คนอันนี้คนอันนี้คน หัวโยกแฮะ อันนี้คนนะฮะ บอทจะไม่ยิงแรงแบบนี้เว้ยแล้วก็เมื่อกี้จังหวะผมตั้งไอวอลนะครับมันยิงไม่ทะลุนะครับผมถ้าเป็นบอทมันจะยิงทะลุนะครับ มันแยกง่ายเว้ยมันแยกง่ายจริงๆนะครับทุกคน ก็ต้องลองดูนะเล่นในคอมก็ใช่ว่าจะเจอบอทเสมอไปนะครับนี่หัวโยกไป ไปกันต่อครับผม ไม่มีอะไรให้ฟาร์มแล้วนะครับตอนนี้ ผมขาดแค่กระสุนปืนแล้วก็ยานิดหน่อยนะครับ
Nope.
คือถ้าอยากได้คิวเยอะๆนะครับถ้าแบบเจอบอทนะเราต้องอยู่นอกวงอ่ะ หัวโยกฮะ
Wow.
คือคนมันจะอยู่ในวงเว้ย คนอ่ะมันจะอยู่ในวงนะครับทุกคนแล้วก็ บอทมันจะอยู่นอกวงนะครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม หัวโยก เฮ้ย หัวโยก ลองสังเกตดูนะครับทุกคนบอทมันจะอยู่นอกวงเนี่ยเห็นไหม ไอ้พวกบอทเนี่ยไอ้พวกบอททั้งหลายมันอยู่นอกวงหมดเลย ไปกันต่อครับผมตอนนี้17คิวแล้ว เฮ้ยเกินไปเปล่า วิ่งครับผมทุกคนวิ่งครับวิ่งครับ ในคอมก็มันไม่ได้จะเจอบอทเสมอไปนะครับผม ก็อย่าไปด่าคนในคอมเยอะนะฮะ คนก็มีถ้าเจอคนก็เจอแบบคนเลยนะครับทุกคนแบบคนเลยนะฮะแบบคนจริงๆอ่ะ30คนน่ะมันจะไม่เจอ40หรือว่า50คนนะครับอันนี้อธิบายนิดนึงนะครับผมไม่ได้บ่นนะไปทุกคนเดี๋ยวเราไปมันกันต่อไปไล่ยิงกันต่อเฮ้ยเจอ เฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ยโดนลัดโดนลัดพี่เหรอน้อง หัวยก เฮ้ยโดนลัดอีกแล้ว หัวยก หัวยก หัวยก24 คิว เกินไปไหม เกินไปไหมครับผม เกินไปไหมฮะ อาจารย์เออาจารย์เอตัวเองอาจารย์เอตัวเอง ยิงไม่ตายวะ skill วิ่งก็ไม่มี หัวยก เหลือ 1-1 แล้วว่า อะไรอ่ะเจอคน 3-4 คนเองอ่ะ เฮ้ยดูทรงได้ต่อเกม2นะครับเนี่ยทุกคน เฮ้ยอะไรอะผมแต่งตัวไก่มาเจอคน 3-4 คนเองเหรอครับเนี่ยเฮ้ยเจอแล้วตัวสุดท้าย เฮ้ยยิงให้จบๆไป เฮ้ยเราไปไล่ฟาดหัวมันดีกว่านะครับผม ไปทุกคนไล่ฟาดมันครับไล่ฟาดมันไล่ฟาดมันครับผม แล้วมันไปไหนแล้ววะ เอ้ามันหายไปแล้วอะ เฮ้ยมันหายไปไหนอะ เฮ้ย เอาอยู่ด้านหลังนี่ว่ะ เฮ้ยอย่าวิ่ง ไอ้นมไอ้นม ไม่รักดีไม่รักดี ไม่รักดีเองมันไม่รักดีไอคนไม่รักดีอ้าว ผมไม่ได้กดท่า X เลยฮะทุกคนเกมนี้ยิงอย่างเดียว เกมแรก27 คิวครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนว่าในคลิปนี้นะครับพี่ท็อปนะจะจัดไปทั้งหมดกี่คิวเฮ้ย จะขึ้นแรงค์ heroic 2ดาวเลยด้วยเว้ย อีกเกมเดียวก็ขึ้นแล้วนะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เกมหน้านะผมจะเก็บได้กี่คิวนะเกมแรกจำไว้นะ27 คิวนะครับผมไปทุกคน let's go ครับผมไปต่อกันเกมที่2นะครับทุกคน let's go โอเคทุกคนเกมที่2นะครับเราก็มาอยู่กันในแมปเกาะสวรรค์นะครับผมเกมนี้ก็เจอคนหลายคนอยู่นะก็ไปทุกคน let's go เดี๋ยวเราก็ไปยิงทั้งคนทั้งบอทกันต่อนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเกมนี้นะเราจะได้กี่คิวนะครับผม อันนี้ที่แบบว่าเล่นๆเนี่ยไม่ได้แบบว่าจะโชว์แบบยิงเยอะหรืออะไรนะโชว์ฝีมือครับผม เราสามารถโชว์ฝีมือได้ทั้งกับบอทและก็คนนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะมีคนมาลงกับผม2คนนะครับผมที่พีคฮะ2คนที่พีค ไปเซิร์ฟมันก่อนแล้วกัน เฮ้ยกระเป๋าหยิบผิดฮะ2คนที่พีค2คนที่พีค บนฟ้ามีบอทไหม ไม่น่าจะมีนะครับผม อาจารย์เอ๋สวัสดีครับตัวเอง เฮ้ยไปไหนแล้ววะมันลงกับผมไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ว่ามันกลัวนะแล้วก็วิ่งหนีไปนะฮะ ดูทรงออร่าความโหดของผมมันจะแบบว่าแผ่แบบฟุ้งซ่านไปทั่วแมปอะไรงี้นะครับทุกคน ก็เลยแบบว่าไม่มีใครกล้าที่จะเล่นกับผมนะครับมันลงกับผม2ตัวตอนแรกอ่ะ เฮ้ยตอนนี้วิ่งไปไหนกันหมดจ้า บนนี้ก็ไม่มีนะฮะ ไม่มีอ่ะ เอ้า ไปไหนอ่ะ ยิงเรียกดิยิงเรียก เอ้าปืนก็ใส่เก็บเสียงอีกโอ้โห ไม่มีคนเลยนะครับเราก็เดี๋ยวไปไอ้นี่ดีกว่านะครับผมคาตูเฮ้ยไม่ใช่คาตูดิตรงนี้มันบิมาสกินั่นเอง ไปครับผม เราไปเล่นกันตรงบิมาดีกว่านะบิมาน่าจะมีคนเอา หลอนจัดนะฮะ เฮ้ยเจอ ไปหวานหนึ่ง ไปทุกคนเราไปกันต่อ ผมชอบกดพุ่งอ่ะจะเก็บของแต่ไปชอบกดพุ่งนะฮะไม่รู้หลอนอะไรเหมือนกันเฮ้ย เดี๋ยวนะไอ้ปืนอักเนี่ยมันสามารถอัพเวลได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยเจอ หัวโยก ผมบอกแล้วบิมาซากิมันมีเว้ย รู้สึกว่ามีอีกนะ ผมรู้สึกนะว่ามันมีอีกนะ พูดจริงนะครับนี่ ไหนปักธงแอคหน่อยดิ เรามาเน้นยิงไม่ค่อยเน้นแอคนะครับ หมดแล้วนะครับบิมาซากิ ก็ไปตรงตู้นี้นะครับบอทมันจะชอบมายืนตรงนี้นะครับทุกคน คลิปนี้เน้นยิงบอทนะฮะยิงบอทโชว์ฝีมือนะฮะ แต่บอทมันโหดนะบางทีผมก็แพ้บอทนะครับทุกคน ก็คิดดูเอาแล้วกันนะครับฝีมือแบบผมแพ้บอทเนี่ย มันต้องเป็นบอทที่แบบโหดขนาดไหนนะครับ หุยเกมนี้แสดงว่าบอทน้อยนะครับทุกคนเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยบอทมันจะมายืนตรงนี้ไว้เนี่ยตรงเนี้ยเฮ้ยเจอ อันนี้คนอันนี้คนอันนี้คน ไหนจ้าเมื่อกี้เห็นยิงกันแถวๆนี้ แถวๆนี้เห็นยิงกันไม่ใช่เหรอ เห็นไหมทุกคนไอ้ตัวนี้มันคนเว้ยเนี่ยมันดูผมอยู่ตอนเนี้ย เฮ้ยด้านล่าง หวัดดีพ่อนม เฮ้ย หัวโยก ไอ้นี่ก็คน เหลือจะเชื่อ เกินไปไหมยิงกันอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ไหวเลย ไปครับทุกคนไปกันต่อ ไอ้สองคนนี้มันไม่ใช่บอทนะเพราะว่าถ้าเป็นบอทที่มายืนสองคนตรงเนี้ยมันจะมาตรงนี้แทนนะครับทุกคน บอทมันสังเกตง่ายนะครับ Free Fire เกมกากแล้วในตอนนี้ ถ้า Free Fire นะครับของเราเนี่ยปรับให้ในคอมมาเล่นได้ผมเชื่อเลยนะเกมมันจะคึกคักเหมือนเมื่อก่อนเว้ย อันนี้พูดจริงนะ แต่ตอนนี้คอมมาเล่นได้แค่ 5,000 แต้มนะครับทุกคน แต่ผมอะส่วนตัวนะผมมีสูตรนะ ผมอยากเจอคนผมก็กดให้เจอคนได้นะครับ แต่ตอนนี้คือไม่เจอทั้งคนทั้งบอทนะฮะ ไม่มีอ่ะ คือตอนนี้วงแบบโอ้โหวงใหญ่มากนะด่านนี้คือส่วนตัวนะผมต้องวิ่งออกนอกวงเว้ย คือถ้าผมอยากเก็บคิวให้ได้เยอะๆนะครับผมต้องวิ่งออกนอกวงเกมที่แล้วนะครับ27คิวเกมนี้ อุ้ย เดี๋ยวนะเจอ ผมต้องเก็บให้ได้อีก23คิวนะครับ ผมจะได้50คิวนะครับผม เฮ้ยคลิปเดียว50คิวก็น่าสนใจอยู่นะครับผม เฮ้ยน่าสนใจครับทุกคนน่าสนใจ ไปเฮ้ยเจอ หัวโยก เห็นไหมคือเราสามารถโชว์ฝีมือได้โดยการยิงหัวแม่งรัวๆเจอไอ้นี่คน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  ตาย ด้านหลังมาอีกทุกคนด้านหลังมาอีก มันยิงอยู่กับใครอ่ะมันยิงอยู่กับใครเดี๋ยวก่อนเฮ้ยนายเอ้ยไอ้นี่ก็โอ้โหไอ้นี่ก็คนไอ้นี่ก็คน มันมีไอ้ตัวที่ชื่อห่อศพอยู่เห็นปะมันยิงยับเลยเว้ยทุกคน ไอ้ห่อศพมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยผมต้องตามล่ามันน่ะ ผมต้องตามล่ามันนะครับไอ้ตัวเนี้ยปล่อยไว้ไม่ได้นะครับผม ผมต้องเก็บ50คิวให้ได้เว้ย ตอนนี้ผมได้35คิวนะครับถ้ารวมกับเกมแรก หัวโยกครับผม ผมต้องเก็บ50คิวหน้า IMR 14ด้วยนะครับทุกคน ผมบอกแล้วนะครับเกมนี้มันเจอคนเยอะเว้ย แล้วก็เกมนี้ผมจะขึ้นแรงแดง2ดาวเปล่าวะ เฮ้ยเอาดีเฮ้ยเอาดี เอาดีครับเอาดีแล้วคือแบบแต่งตัวไก่มาโดนไอ้2ตัวนั่นล่าแน่ คือผมต้องวิ่ง ผมต้องถือคาตานะแล้วก็วิ่งอย่างเงี้ยวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะยิงผมแบบมันจะคิดว่าผมเป็นบอทไว้ เหลือ10คนแล้ว อดแล้วนะครับทุกคน ผมอด50 คิวแล้วนะครับแต่40 คิวยังพอมีลุ้นอยู่ ยังไงยังไง ขอได้ไหม ขอได้ไหมไอ้ที่เหลือน่ะไอ้พวกที่เหลืออยู่เนี่ย อีก9ตัวเนี่ย9ตัว ผมจะได้18ผมจะได้40 คิวนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วไม่ทันแล้ว ไอ้ห่อศพมันยิงเยอะอ่ะ เฮ้ยห่อศพ ผมขออีก5ตัวอะอีก5ตัวเลย40 คิว เฮ้ย อยู่ไหนวะ เจ้าเปล่าไอ้ห่อศพ หัวโยก สภาพ โอ้ยไม่เห็นตึงเลยโอ้ยจบแล้วจบแล้วนี่แอคหน่อยแอคหน่อยโอ้โห เฮ้ยเยี่ยมมีตัวมามีตัวมา โอ้โห ผมตาย โอ้โห ไม่ขึ้นแรงแดง2ดาวด้วยครับทุกคน ผมเศร้าว่ะ เศร้าจริงบอกเลยโอ้โหไม่น่าแอคเลย ไม่น่าแอคเลยเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วถ้ามันเจอคนมันก็จะเจอคนเยอะเว้ยเกมเมื่อกี้ผมบอกเลยนะบอทแบบน้อยมากบอทสัก10ตัวได้มั้งนะครับทุกคน10ตัวอะเต็มที่ผมให้15ตัวเว้ยที่เหลือคน ผมพูดจริงเว้ย แล้วคือแบบเกมนี้เสียดายมากเลยแบบไม่ขึ้น heroic 2ดาวด้วยโอ้โหเจ็บจี๊ดแฮะ ก็ปิดไปนะเกมแรก27 kill ก็ ทั้งคลิปนี้นะ37 kill นะครับผม ให้ยาเสียดายขาดอีก3 kill เองนะฮะผมก็จะได้40 kill ไม่ถึงฝันว่ะไม่ถึงฝันนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ดูหอมปากหอมคอนะครับผมโอเคก็นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปนี้นะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้พี่ท็อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมและก็คลิปหน้านะฮะอยากให้เป็นคลิปอะไรอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์บอกพี่ท็อปได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว